เฮ้ยเพื่อนมาดูนี่สิ
นายก็ลองมาเป็นหัวหน้าแทนฉันเลยสิ แล้วใครโง่ นี่แกว่าฉันโง่เหรอ
แกคิดว่าจะทำอะไรเพื่อนฉันได้ เตรียมตัวตายได้เลย
ถ้าเกิดแกเก่งมากแล้วก็ชูพลังให้ฉันเห็นด้วยเลยสิ
ขอบคุณมาก
ไอ้สองตัวนี้จะยืนจ้องอีกนานไหม
โอเคนะเพื่อน
โอเค
เขาตายแล้ว
เอาไงต่อดีพี่ใหญ่ สงสัยเราต้องออกล่าแล้วสินะ